สวัสดีค่ะ วันนี้มากินขนมแบบสูตรโบราณกัน อยากกินมากเลยซื้อมันมาถุงละยี่สิบบาท เลยมานั่งปอกนั่งทำเองค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าเป็นขนมอะไร อันนี้กันก็มานั่งปอกนั่งหั่นนะคะ แล้วก็แช่น้ำล้างน้ำ แต่ถ้าเป็นโบราณก็จะใส่น้ำปูนใสนะ แต่ของกันไม่มีค่ะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็มาขยำแป้งทอดกรอบเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำจิ้มขยำหมักไว้ แป้งทอดกรอบนี่เราผสมกับน้ำเย็นนะคะ ก็คือใช้แป้งทอดกรอบทั่วไป ไม่ใช่แป้งกล้วยแขกนะ อันนี้ก็ขยำมะขามเปียก เตรียมทำน้ำจิ้มกันเลยจ้า นี่ค่ะ อันนี้ขยำเสร็จแล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ใส่มะน้ำมะขามเปียกลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปจุดเตานะคะ จุดเตาตั้งเคี่ยวให้น้ำตาลมันละลายสักพักหนึ่งนะคะ นี่ตั้งไว้ก่อนเลย แล้วคอยคนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมันจะไหม้ก้น เปิดไฟปานกลาง แล้วคอยคนไว้จนกว่าน้ำตาลละลาย แล้วเดี๋ยวพอน้ำตาลละลายแล้ว เราก็คอยดูอย่าให้มันเดือดพุ่งขึ้นมาล้นนะคะ ต้องคอยคนอยู่ตลอดเลย พอเสร็จแล้วเราก็มาล้างผักชี ล้างผักชีค่ะ เพราะว่าผักชีนี่เดี๋ยวเราจะซอยใส่น้ำจิ้มนะคะ ตอนที่น้ำจิ้มมันเย็นแล้ว แล้วก็พักน้ำจิ้มไว้ก่อน แล้วเราก็มาทำการตั้งหม้อเลยค่ะนี่เลย เราตั้งหม้อ พอหม้อร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันแบบใช้ไม่ต้องร้อนมากนะ แล้วเราก็เอามันเนี่ยค่ะ ที่ชุบแป้งเอาลงไปทอด มันทอดง่ายมากเลยนะ เราทำเองอะทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้ว เดี๋ยวพอเหลืองเราก็ค่อยเอาลงค่ะ แล้วมันก็จะกรอบนานอันนี้กันใช้แป้งทอดกรอบของไอ้ที่เป็นซองเหลืองๆอ่ะ ที่เขาสำหรับหมักไก่ เอามาขยำกับไก่อะไรเงี้ย อันนี้คือทอดเสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ากินไหมสีเหลืองอร่ามเลย น่ากินมาก แล้วเดี๋ยวเราก็ไปปรุงน้ำจิ้มกันจ้า อันนี้น้ำจิ้มที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เออ แล้วใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปที่บดแล้วตามด้วยพริกป่นเลยจ้า ตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปเยอะๆ นี่ค่ะ แค่นี้เอง เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมมาก นี่ค่ะ พร้อมกินกับมันทอดของเราได้เย น่ากินไหมทุกคน แล้วน้ำจิ้มเดี๋ยวเราก็มาคนๆๆหน่อยนะ ให้มันเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ คนเสร็จแล้วเราก็ไปกินกันเลยจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
กินกันเลยค่ะทุกคน
เสร็จแล้ว
พอดีว่าตอนการอัดคลิปนี้ไม่ได้ดูว่าเสียงมันค่อย
อันนี้เป็นมัน มันทอด มันแป้งทอดทำแป้ง
อันนี้ก็คือ
อันนี้มีแป้ง
เป็นมันทอดแบบโบราณ
แป้งทอดกรอบแต่แป้งใส่ไข่ กันอยากกิน
นะคะ
มันทอดแบบสมัยโบราณ
ที่กัน
ที่มีน้ำจิ้มด้วยอันนี้กันก็ทำน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้ว
ชอบกินมาก ที่มันมีน้ำจิ้ม
ใส่
เพิ่งจะมาดูคลิปว่าเสียงมันไม่ค่อยม
แล้วก็ใส่พริกป่นพริกป่นใช่ไหม
ี และดนตรีมันก็ดันเสียงดังต้องขอโทษ
กัน มันทอดนะ
ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปกันแล้วจะไม่ได้ยินเสียงกันพูดนะคะ อันนี้ก็ มากิน
กินแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ
กันเลยค่ะ
ก็ มันมันก็มีความเผ็ด
เมื่อก่อนนี้นะคะ
กันไม่ค่อยเหมือน
อ่า มันทอดที่มีน้ำจิ้มเนี่ย
เอาไป
จะชอบกินมากๆแต่เดี๋ยวนี้
อืมแล้วแป้งมัน ก็แป้งอร่อย
คนขายอะ ไม่ค่อยแบบ
ก็อร่อยอยู่แต่กันอยากกินแบบ
มีน้ำจิ้มให้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยหาแทบไม่ได้เลย
โบราณเหมือนกันกันทอด
แล้วมันเป็นแบบเวลากินกับน้ำจิ้มอะมันจะอร่อย
ขออนุญาตนะ
และน้ำจิ้มอะกันทำเองสูตรแบบสมัยก่อนเลยที่เขาทำกัน
อร่อย
แต่สมัยนี้เหมือนกับว่าเขาใส่พริกสดหรือกระเทียมด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ
นี่
แต่เนี่ยของกันนี่ทำแบบสูตรโบราณสมัยก่อนเลยค่ะ อร่อยมาก
ตอนเด็กๆมากที่กินแบบนี้
แต่เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่กันเข้าเข้ากรุงเทพใหม่ๆนะตอนเด็กๆอ่ะ
มันทอดกับน้ำจิ้ม
มันจะมีมันทอดกับทอดมันใช่ไหม ถ้าทอดมันก็จะเป็นทอดมันปลา แต่ที่บ้านกันนะเขาเรียก ปลาเห็ดทอด ไม่ใช่เรียกทอดมันนะ แล้วเวลาตอนเด็กๆอ่ะ ผู้ใหญ่ใช้ให้กันไปซื้อนะ จะซื้อผิดตลอดแหละระหว่างทอดมันกับมันทอด
เป็นอะไรที่อยากกินแบบ ฟิลแบบ
กันจะไม่ได้ เอ่อ มันทอดมาจะไม่ได้ทอดมัน <laughs> มันจะต้องเรียกสลับกันนะ ความเป็นเด็กอะมัน
ผักถูกนะ
มันคือแบบว่ามันงง
ไปสั่งผัก เขากำลังสั่ง
ว่า เออ มันก็เป็นมันเหมือนกันนะ
สั่ง แค่ตัวเที่ยว
ใครเคยกินเหมือนกันบ้าง มันทอดแบบ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่ว รสชาติออกเปรี้ยวหวานเผ็ด อร่อยนะคะ ถ้าใครเคยกินอ่ะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อยากรู้ว่ามีใครเคยกินเหมือนกันไหมตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
ตอนเด็กใครเคยสับสนมันทอดกับทอดมันบ้าง
ยันโต กินมันทอด
เด็กกันอะ
มีน้ำจิ้ม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่หาไม่มีแล้วในกรุงเทพ
แม่กันไปซื้ออะ ทอดมันแต่กันไปซื้อมันทอด
ถ้าใครแบบว่าอยากจะกินแบบเนี้ยต้องทำกินเอง
ความสับสน
ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าใครเคยกินมันทอดแบบมีน้ำจิ้มเหมือนกันบ้างนะคะ นี่ก็
ตอนเด็กกันดูหนังวัวแบบ ทอดมันที่บ้านกันทำเอง
กันมา อยากกินแล้วก็เลยมาทำให้ทุกคนดูกัน
กันเห็นทอด พอเข้ามาในก็งงทอดมันทำไมเอามาทอด
ใครดูคลิปของกันแล้วนะคะ ช่วยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
เลยสับสน แต่ที่เหลือมีน้องผู้หญิงใช้ไปซื้อซื้ออยู่ตลอด
วันนี้คลิปกันก็ได้ยินเสียงพูดของกัน ค่อยไปหน่อยเลยต้องมาพากย์เสียงลงเอา
กินกับจิ้มของกันนะ
ต้องขอโทษขออภัยกับทุกคนด้วยนะคะ
ที่เหลือกินก็จะใส่กล่องไว้
วันนี้กินแบบว่ามันทอดอร่อยมากกับน้ำจิ้ม
เดี๋ยวจะกินของซื้อมารอบหนึ่ง
ของกันที่ทำเอง และที่เห็นทำเยอะๆนี่เดี๋ยวกันก็เอาใส่กล่องเก็บไว้ให้ลูกกันกินอีก เดี๋ยวก็แบ่งให้ลูก
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
สองคนเขาก็ชอบกินที่แม่ทำ
เป็นการทำ
วันนี้ก็
มันทอดที่แท้ทรู ทุกคน
กันก็มาทำให้ดูเท่านี้นะจ๊ะ
ตอนนี้กินหมดละ ชอบกินแบบใส่ผักชี
สังเกตจากการกินของกันมันกินแบบว่า
เพราะเรากินเนาะก็ได้หอม
หยุดไม่อยู่ หยุดไม่ได้เนี่ยน้ำอย่างในน้ำจิ้มเนี่ย
แต่อย่างที่บอกอาหารก็ อย่าใส่อย่างเดียวเพราะทุกอย่างมันก็มีต้นทุน
เขาใส่ผักชีด้วยถ้าเราแบบว่าเมื่อสมัยก่อนซื้อแล้วเขาใส่ให้หน่อยเดียวแต่พอเราทำกินเองนะ
แต่ไม่เคยเห็นนะ ในกรุงเทพก็ยังไม่เคยเจอเลยที่แบบ มันทอดแล้ว
มีผักชีแค่ไหนเราก็ใส่ลงไปนะ
มีน้ำจิ้ม
ใส่เยอะๆ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะ ตักขึ้นมา
ไม่มีใครทำ
อื้อหือ มันจะฟินมาก
ทำมันทอด
อร่อยและฟินมากๆ ขอบอกเลย
อร่อยมาก
เอาช้อนตักซดน้ำจิ้มเลย มีใครแบบว่าเคยกินแบบกันช่วยบอกหน่อยนะ
กิน จิ้ม
อยากรู้ว่าอ๋อมีใครเคยกินแบบกันไหม
กินข้าว
มันอร่อยจริงๆจ้า อย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้มาทำเมนูมันทอด แบบโบราณ
อร่อยจนหยุดนิ่ง
มีน้ำจิ้มถั่ว ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ช่วยกดหัวใจ
อืม
กดแชร์ให้กันด้วยนะคะทุกคน
ซอสผักชีเพิ่มไหม มันหอมผักชีอ่ะ
สำหรับวันนี้กันไปก่อนนะดูคลิป
ใครเคยกิน มันทอดกับน้ำจิ้มบ้างช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วย
กันกินไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน
อยากรู้ว่ามีใครเคยกินเหมือนกันไหม
บ๊ายบายจ้า
หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้จริงๆ อร่อยมาก ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะใครเคยกินมันทอดกับน้ำจิ้มบ้างใครดูคลิปกันแล้ว ช่วยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน วันนี้อร่อยมาก อิ่มแล้วสำหรับขนมวันนี้จะเรียกขนมหรืออาหารว่างไม่รู้อย่าง ทำกินลองดูนะเพราะอยากกินมากๆบ๊ายบาย